สวัสดีครับ วันนี้บักล่าก็จะพาเพื่อนๆมาใช้ PU Prime App นะครับ วันนี้เราก็จะมาเทรดกันบน PU Prime App นั่นเองนะครับ ขั้นแรกให้เพื่อนๆไปที่ PU Prime App เนาะแล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ พอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปทำการเลือกบัญชีที่เราจะเทรดนั่นเองนะครับ อย่างตัวบักล่าเนี่ยก็จะขอเป็นบัญชี demo ละกันมาเทรดให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ไปเลือกบัญชี demo นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เปิดบัญชีก็สามารถเปิดบัญชีได้นะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปที่ซื้อขายก็ได้นะครับ เราสามารถเพิ่มผลิตภัณฑ์ก็ได้ สมมุติว่าบอกล่าเนี่ยอยากจะเทรดทองเนาะก็กดที่เพิ่มผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วเราก็ไปที่เพิ่มผลิตภัณฑ์ แล้วก็ไปค้นหานะครับ ก็อาจจะเป็น XAU USD นะครับเราสามารถกดหัวใจไว้ได้นะครับ เพื่อพินให้มันอยู่ในหน้าแรกนะครับ เราก็กดกลับไปนะครับ เราก็จะเห็นว่า XAU USD ก็จะเกิดขึ้นนะครับ เรากดเข้าไปดูซินี่ก็จะเป็นหน้ากราฟนะครับ แล้วก็ฟีดราคา เราสามารถตกแต่งหน้ากราฟได้หมดเลยนะครับ โดยกดที่ฟันเฟืองตรงนี้ เราสามารถเพิ่มอะไรต่างๆ นานาได้นะครับเนาะแล้วในตรงนี้อยากบอกว่าในแอป PU Prime เนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ด้วยนะครับ เราสามารถดูบทวิเคราะห์ต่างๆ จากเทรดเดอร์ของ PU Prime ได้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ออเดอร์กันนะครับออเดอร์เนี่ยเราสามารถกดที่ด้านบนแล้วก็มาที่ออเดอร์ใช่ไหมกดคำสั่งซื้อใหม่นะครับ เราจะซื้อหรือขายให้เช็คดูดีๆก่อนนะครับ มันจะไปที่คู่เงิน default คู่แรกนะครับ อันนี้เป็น EUR USD ใช่ไหมเราก็ไปเปลี่ยนครับให้มันเป็นทองคำนะครับ ก็คือ XAU USD นะครับ ไปเลือกโลหะนะครับ XAU USD XAU USD นะครับ อย่างเงี้ยผมจะทำการขายละกันนะครับ หรือทำการ sell โดยปริมาณนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงปริมาณได้ตรงนี้เราสมมุติใส่เป็น 1 หรือเราสามารถปรับเลื่อนในแถบตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราอยากใช้กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตการลงทุนของเราได้สูงสุด 100% เลยนะครับ นี่อันนี้ก็สามารถกดได้นะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่เราสามารถปรับได้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตัวบอกล่าเนี่ยจะใส่เป็นตัวเลขแล้วกันก็คือ1เนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดตั้ง TP ได้นะครับ ตั้งค่าว่า TP เราจะอยู่ที่เท่าไหร่ยกตัวอย่างว่าผมจะให้มันเป็นที่ 200 แล้วกันนะครับ แล้วก็เราสามารถตั้ง stop loss ได้นะครับ อันนี้เราก็ไปเอาราคา stop loss มา stop loss ก็จะต้องสูงกว่าเนาะเป็น 300 แล้วกันนะครับ แบบนี้เราก็สามารถตั้ง TPSL ได้ สมมุติว่าผมกดขายปุ๊บ นะครับ เราก็จะได้คำสั่งออเดอร์ออกมานะครับ นี่ก็จะเห็นว่าเราก็จะมีออเดอร์ออกมานะครับ ในหน้านี้ ก็จะมี กำไรขาดทุนโชว์ออกมานะครับ มีระดับ Margin Level Margin คงเหลือนะครับ แล้วก็ยอดเงินคงเหลือ นะครับ เราก็สามารถกดดูได้ว่าเราตั้ง TPSL ที่เท่าไหร่ เราสามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะตั้ง TP SL ที่เท่าไหร่ แล้วก็ในตรงนี้จะเห็นว่ามันมีกำไรขาดทุนสุทธิได้ด้วยนะครับ เมื่อไปถึง TP เนี่ยเราจะได้กำไรเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของ stop loss นะครับ เวลาเราขาดทุนเนี่ยเราขาดทุนเป็นหน่วย USD เนี่ยเท่าไหร่เขาก็จะบอกมาด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งสะดวกสบายในการคำนวณแล้วก็รู้ว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ไปดูกัน อันนี้คือการตั้งค่านะครับ สมมุติว่าผมอยากจะปิดออเดอร์นะครับ เราก็สามารถกดปิดได้เลยนะครับ พอปิดเนี่ยเราก็สามารถตั้งปิดได้ด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกขนาดหลอตได้ด้วยว่าเราจะแบ่งปิดออเดอร์เนี่ยเป็น 100% เลยไหมก็คือ1หลอตที่เรากดเข้าไปนะครับ หรือจะปิดทีละครึ่งหนึ่ง 50% อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะปิดแค่ 0.5 แล้วกันครึ่งหนึ่งเนาะผมก็ ผมเปลี่ยนดีกว่าเป็น 0.6 นะครับ ก็ผมจะปิดประมาณ 0.6 เนาะมันก็จะเหลือ 0.4 ใช่ไหมเดี๋ยวเรากดยืนยันไปนะครับ นี่ก็จะทำการปิดออเดอร์ไปประมาณ 0.6 ใช่ไหมเราก็จะเหลืออยู่ 0.4 นี่คือปริมาณหลอตอีกนะครับ สมมุติว่าผมอยากเปิดออเดอร์เพิ่มนะครับ ผมก็สามารถไปที่หน้าซื้อขายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไป XAU USD เหมือนเดิมนะครับ แล้วคราวนี้ผมอยากจะขายเพิ่ม สมมุติว่ารอบนี้เราอยากจะขายเพิ่มที่ ราคา2หลอตนะครับ แล้วก็เราอยากจะตั้งเป็นคำสั่งซื้อที่แตกต่างขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็น sell limit หรือ sell stop หรือแม้กระทั่งเราจะเปลี่ยนไปเป็น buy ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น buy limit หรือ buy stop ก็ได้นั่นเองนะครับ เราก็สามารถสลับคำสั่งซื้อขายได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวอันนี้บอกล่าจะทำการขายอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยไม่ตั้ง TPSL ด้วยนี่ก็จะมีออเดอร์ขึ้นมา2ออเดอร์เห็นไหมครับคราวนี้ผมจะทำการปิดออเดอร์ทั้งหมดโดยปุ่มปิดทั้งหมดนะครับนี่กดเข้าไปนะครับ เราสามารถกดปิดทุกตำแหน่งได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกให้เรายืนยันนะครับ นี่อันนี้ก็สามารถปิดออเดอร์ทั้งหมดได้เลยเห็นไหมง่ายแล้วก็ครบในแอปเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตั้งคำสั่งซื้อขายล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับ ในตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ผมใช้เป็นน้อง EUR USD แล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราวิเคราะห์กราฟเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะขายผมก็ไปกดที่ขายตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้ผมจะตั้งเป็น sell limit เอาไว้นะครับ sell limit เนี่ยก็คือพอกราฟไปถึงจุดนั้น มันก็จะทำการขายให้นะครับเราก็ใส่หลอตเข้าไปก่อนนะครับ สมมุติว่าเทรดที่ 1หลอตเหมือนเดิม แล้วก็ที่ราคานะครับ ราคาเนี่ย sell limit จะต้องตั้งสูงกว่าราคา bid ask ปัจจุบันเนาะผมก็จะตั้งสูงกว่าสักประมาณ 300 แล้วกัน อย่างนี้มันก็จะสูงกว่านี่ระยะทาง 16 20 จุด 19 จุดที่เราเห็นวิ่งด้านขวาเนี่ยนะครับ นี่คือระยะห่างจากจุดที่เราจะตั้งแล้วก็ราคา bid ask นั่นเองนะครับ ผมก็จะทำการ sell limit เอาไว้ ปั๊บ แบบนี้นะครับ นี่เราก็จะได้คำสั่งซื้อขายล่วงหน้ามาแล้ว เราอยากดูว่า เอ้ย มันตรงหรือเปล่า เราสามารถกดรูปแท่งเทียนเนี่ยที่อยู่หลัง EUR USD ได้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งมาที่หน้ากราฟนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า เอ้ย กราฟมันจะไปถึงจุดที่เราจะเข้าหรือวางออเดอร์ไว้หรือเปล่านะครับ อย่างนี้กราฟมาชนพอดีนะครับ นี่เห็นนะ กราฟมาชนพอดีเราก็จะได้ออเดอร์ sell ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ออเดอร์กันนะครับว่าออเดอร์ของเราเนี่ยเป็นยังไง นี่เห็นนะ เราก็จะมีออเดอร์ sell ที่เราตั้งซื้อขายล่วงหน้าไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เห็นนะครับผม แล้วคราวนี้เราสามารถ adjust ได้ด้วยตะกี้ผมไม่ได้ตั้ง TPSL ใช่ไหม ผมสามารถตั้ง TPSL ย้อนหลังไปได้อีกนะครับ สมมุติว่า ผมตั้ง TP ไว้อีกเป็น 200 แล้วกันนะครับ ได้กำไรมา 100 เหรียญถ้าไปถึงเนาะ แล้วก็ผมตั้ง stop loss ด้วยนะครับ ไปตั้งที่สัก 400 ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะ TP ก็จะได้ 100 เหรียญ ขาดทุนก็จะเสีย 100 เหรียญเช็คเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เราก็กดยืนยันไปได้เลยแบบนี้นะครับ เห็นนะว่าในตรงนี้เราก็สามารถเล่นลูกเล่นได้หลากหลายแบบ แล้วเราก็สามารถ adjust อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกทั้งใน PU Prime เนี่ยผมชอบมากๆก็คือ มันจะมีการวิเคราะห์แต่ละคู่เงินให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีมากๆเลย ส่วนของออเดอร์เนี่ยเราก็น่าจะครบแล้วเนาะ มีทั้งเปิด มีทั้งปิด มี buy stop sell stop แล้วก็มี close all ด้วยนะครับ งั้นวันนี้บอกลาไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้บอกลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ